รบกวนขอพร็อพครับอันนี้เป็นเก้าอี้ถูกไหมฮะ ขอเก้าอี้หนึ่งตัวครับตกลงว่าเพลงเมื่อกี้ไม่มีเก้าอี้เลยนะครับ
ต้องเป็นคนนอกสายตาอย่างนี้ไปนานเท่าไร
ซ้อมไปเรื่อยๆเลย
ต้องเป็นคนไม่มีใครให้ทรมานถึงไหน อย่างน้อยถ้าเธออย่างน้อยถ้าเธอสงอย่างน้อยถ้าเธอสงสาร
ต้น
จิตใจทำด้วยอะไร
ค่อยๆร้องไปเป็นประโยค
เหตุใดจึงไม่รักกัน
อย่างน้อยเธอ
อย่างน้อยถ้าเธอสงสารอยากขอให้เธอแค่เปิดใจอย่าใจร้ายเลยเธออย่าใจร้ายเกินไป อย่าทำกันแบบนี้เลยไม่รู้ตอบตัวเองไม่ได้สักครั้ง แค่อยากปรับปรุงตัวเองให้เธอพอใจได้เป็นที่เธอต้องการจะต้องทำยังไงแบบไหนที่เธอจะรัก
โอเคโอเค
ต้องแพ้ให้คน
พี่ต้น
ปั๋มเริ่มตรงไหนคะ
ตรงนู้น
เน้นร้องนะมา
ฟังคอร์ดเยอะๆนะครับทั้งคู่เลย
ต้องเป็นคนนอกสายตาอย่างนี้
ต้นฟังกีตาร์ก่อนแล้วค่อยร้องนะ
ไปนานเท่าไร
ครับ ยุ่นครับ ขอเสียงกีตาร์ในหูน้องขึ้นหน่อยหนึ่งนะ
มานี่ครับ MC ฮะ MC เก้าอี้ครับเก้าอี้ขอมาตรงนี้เลยครับ
ชิคาบาล่ะ
เก้าอี้ครับยกมาเลยครับยกมาเลยครับรอเก้าอี้อย่างเดียวแล้วครับ มาเลยครับ
ต้องเป็นคนนอกสายตาอย่างนี้ไปนานเท่าไร
ลองนั่งดูถ้านั่งแล้วจมจะขอเปลี่ยน
นะ ชีวิตที่มีเธอ
ซ้ำมาซ้ำไป ไม่รู้ทำไม
วันที่อาทิตย์ร้อนแรงลับจากฟ้าและไม่เคย
ขยับเข้า center นิดนึงฮะ center ครับ center ดูเองได้ไหม
แต่จริงๆ center ของเวทีอยู่นี้เวลาจบสุดท้าย
มันมี mark ของมันอยู่ครับ
ตรงนี้เลย
เพื่อที่ให้พี่ต้นเข้ามาได้ถ้าปั๋มอย่าพยายามอยู่เก้าอี้ในน้องหนูลองนั่งก่อนนั่ง
เริ่มตรงนี้อะค่ะ เริ่มตรงนี้แล้วก็เดินไปนั่ง ค่ะ
ไม่มีใครให้ทรมานถึงไหน
ตั้งหน้าเก้าอี้
อย่างน้อยถ้าเธอสงสารอยากขอให้เธอแค่เปิดใจ
ก็หันไปมอง แล้วก็อย่างนี้
ต้น
ครับ
ก็เดินไป
ยังไม่ต้องร้องถ้ามันมีคอร์ด
ครับครับ
มันเพี้ยนฟังคอร์ดแล้วค่อยร้องเนาะ
อ่ะมาเพิ่มเลย อ่ะเชิญ อ่ะพร้อมครับพร้อม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
โอเค คิวครับผม 5 4 3 2
จิตใจทำด้วยอะไรเหตุใดจึงไม่รักกัน ทุ่มเทให้ทุกวันตอบแทนด้วยการเฉยเฉย ไม่เหมือนที่ทำให้เขากี่ครั้งที่ยอมให้หมดเลยอยากจะรู้จริงๆอยากจะรู้จังเลยเหตุใดไม่มีค่าพอไม่รู้ ตอบตัวเองไม่ได้สักครั้งแค่อยากปรับปรุงตัวเองให้เธอพอใจได้เป็นที่เธอต้องการจะ ต้อง ทำยังไงแบบไหนที่เธอจะรักต้องแพ้ให้คนอื่นเขาซ้ำมาซ้ำไป ไม่รู้ทำไมต้องทำยังไงสุดท้ายเธอถึงจะรักอยากรู้ต้องทำยังไง ช่วยเปิดหัวใจ ให้ฉันเข้าไปได้ไหมเธอ
ต้อง เป็นคนนอกสายตาอย่างนี้ไปนานเท่าไร ต้องเป็นคนไม่มีใครให้ทรมานถึงไหน อย่างน้อยถ้าเธอสงสารอยากขอให้เธอแค่เปิดใจ อย่าใจร้ายเลยเธออย่าใจร้ายเกินไปอย่าทำกันแบบนี้เลยไม่รู้ ตอบตัวเองไม่ได้สักครั้ง แค่อยากปรับปรุงตัวเองให้เธอพอใจได้เป็นที่เธอต้องการ จะ ต้องทำยังไงแบบไหนที่เธอจะรัก ต้องแพ้ให้คนอื่นเขาซ้ำมาซ้ำไป ไม่รู้ทำไมต้องทำยังไงสุดท้ายเธอถึงจะรักอยากรู้ต้องทำยังไง ช่วยเปิดหัวใจ ให้ฉันเข้าไป ได้ ไหม แบบไหนที่เธอจะรักต้องแพ้ให้คนอื่นเขาซ้ำไป ไม่รู้ทำไม สุดท้ายเธอถึงจะรัก ช่วยเปิดหัวใจ ให้ฉันเข้าไปได้ไหมเธอ
มันเพี้ยนค่ะ
คืออย่างนี้ เพียนรู้ตัวป่ะ
ครับรู้
เออค่อยๆเกาะไว้มันยังไม่ชินเดี๋ยวลองอีกที แต่ว่า ต้องร้องจริงๆด้วยแอคเราได้ ดีแล้วนะดี มัน feeling มันมาเยอะกว่าผู้อื่นนะเน้นร้องให้หน่อย
ครูค่ะหนูขอ
เสียงพี่ต้นเบาหน่อย
ไม่ใช่ค่ะคือในหูแบบคือเหมือนแบบเสียงร้องมัน
เบา
เบาแล้วเสียงดนตรีมันดัง
อ่ะ
อ่ะเบาดนตรีลงก่อนนะครับขอบคุณครับ
ของปั๋มอย่างเดียวใช่ไหมครับ ปั๋มอยากได้เสียงร้องเพิ่มใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเค เอียครับเอียของน้องปั๋มครับขอเสียงนักร้องเพิ่มครับ
โอเคแล้วแหละเดี๋ยวลองอีกรอบ
ของต้นเป็นไงครับในเอีย
โอเคแล้วครับ
โอเคเนาะ
หมายถึงเสียงร้องของต้นเหรอครับหรือว่าของน้องปั๋ม ครับพี่
ปั๋มครับปั๋ม
ของปั๋มขึ้นที่หูตัวเองใช่ไหมครับใน ear ตัวเอง
ไม่รู้เรื่องพูดดังหน่อย
ใช้เสียงของปั๋มขึ้นใน ear ตัวเองใช่ไหมครับพี่
ให้ขึ้นเอียตัวเอง
ใช่ป่ะครับ
โอเครบกวนมาขึ้นเอียให้ปั๋มให้หน่อยครับ
ต้น อาจจะต้องร้องแบบ ค่อยๆมาจะได้ยินเสียงชัดขึ้นคือแรงเราดีอยู่แล้วบนเวทีแต่แบบเน้นการฟังของเรากับอารมณ์เพลงที่ตอบโต้กันอะไรเงี้ยเนาะ
ตอนขึ้นหัวโอเคแต่พอแบบไม่รู้พอแรงเริ่มมา พอแรงเริ่มมาปุ๊บมันจะแบบผลักออกไป ร้องสบายๆบรรยากาศเพลง
ฮัลโหล โอเคค่ะ
ตอนต้นขึ้นหัวน้ำตาจะไหลร้องสักแป๊บนึง
ใจ
ผลักแรงออกมาตอนต้นน่ะดีแล้วตอนแรกๆ
ทำ ไร
อ่ะรบกวนเรื่อง blocking ครับฟัง
ไป ของเราคือต้นต้องอยู่ตรงนู้นใช่ไหมที่ไฟมันจะลง
ตรงไฟใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือ standby ไว้เดี๋ยวไฟพอก่อนท่อนที่ต้นร้องอ่ะนิดนึงเดี๋ยวไฟจะปึ้งแล้วต้นก็เริ่มร้องปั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 งไปแล้วก็ แก้นิดเดียวเลยคือตรงเนี้ยค่ะเดี๋ยวปั๋มจะเดินมาตรงเนี้ยอาจจะขอมี follow นิดนึงกับต้นกับตอนที่ต้นร้องอะค่ะพี่มิงก็คือไฟตรงเนี้ยขอ dim ลงนิดหน่อยให้เป็นแบบข้างหลังเหมือนสกรีนนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ปิดไฟของปั๋มเลยเพราะว่าปั๋มยังอยู่ในซีนกับต้นอยู่แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวน้องจะจบตรงกลางแค่เนี้ยค่ะ
อ่ะดู ที่เดิมกัน
ไม่รู้แต่ โมครับ โอเคแล้วครับ
พร้อมครับ
ได้ได้ได้
พร้อมครับ control เชิญครับ
คิวครับผม